สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมและ Complete ที วี อีกครั้งนะครับ วันนี้เรามาพร้อมกับเซต Computer ที่ต้องบอกว่าตัวเคสเนี่ยราคาถูกมากๆ แต่ว่ามีฟังก์ชันแล้วก็ฟีเจอร์ถือว่าน่าสนใจทีเดียวนะครับ แล้วก็คุ้มราคามากๆนะครับ กับเคสราคาราวๆประมาณ เจ็ดแปดร้อย กว่าบาทนะครับ ซึ่งตัวนี้ก็คือ XIGMATEK EROS นะครับ หากพูดถึงเคสที่ราคาประมาณ เจ็ดแปดร้อย เนี่ย หากเป็นเมื่อก่อนเนี่ยต้องบอกว่าเอ้ยมันก็จะไม่มีลูกเล่นอะไรเลย เรียบๆ ไม่มี tempered glass ไม่มีฝาใส เป็นเคสทึบๆ เหลี่ยมๆ ปกติ แต่ตัวนี้ไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ เขาก็จะมีในส่วนของ tempered glass มีไฟ อาร์ จี บี ด้วย แถมพัดลมอีกต่างหากนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเรามารื้อเคสให้ดูแล้วก็ประกอบกันจริงๆ ให้ดูนะครับ อีกส่วนหนึ่งครับ เพื่อให้ดูว่าเมื่อเราซื้อเคสราคาที่ไม่แพงเนี่ย หรือต้องบอกว่าราคาถูกเลยแหละ แล้วมันจะแต่งให้สวยได้หรือเปล่านะครับ วันนี้เรามีออปชันเสริมก็คือในส่วนของชุดลมนะครับ WINDPOWER PRO นั่นเองนะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของเคสก่อนดีกว่านะ ว่าในส่วนของตัวเคสเนี่ยราคา เจ็ดแปดร้อย เนี่ยมันเป็นยังไง จากที่ผมดูเบื้องต้นเนี่ยบอกได้ว่าราคามัน เจ็ดแปดร้อย แต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันดูคุ้มค่าคุ้มราคามากเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอันแรกเลยนะ เมื่อก่อนไม่มีทางมีแน่ๆ ฝาข้างใสราคา เจ็ดแปดร้อย เนี่ย อันนี้มีมาให้แล้วเป็นรูปแบบของ Temper Glass ด้วยนะครับ คือลักษณะเนี่ยเหมือนเคสราคาหลักพันแน่ๆ ไอ้สีน้ำเงินเนี่ยมันเป็นพลาสติกที่เขาปิดมาไว้นะฮะ เพื่อกันรอยนะครับ มันไม่ใช่ มันไม่ใช่ฝา Temper Glass สีน้ำเงินแต่อย่างใดนะครับ นี่ โอ้โห หนาพอสมควร ถือว่าไม่กิ๊กก๊อกนะ เอาจริงๆ ทีนี้เรามาดูด้านในดีกว่า ด้านในพื้นที่จะค่อนข้างจำกัดพอสมควรนะครับ แต่ว่าเขาก็จะมีพื้นที่เก็บสายให้ตรงไหนนะครับ ตรงนี้จะไม่มี cover นะ เพราะว่าเคสรุ่นใหม่ๆ เดี๋ยวนี้เขาจะมี cover ด้านล่างใช่ไหม แต่อันเนี้ยด้วยเคสที่เป็นขนาดไม่ใหญ่นะครับ เขาก็จะไม่มีพื้นที่แบบเป็น cover ให้เก็บสาย เพราะฉะนั้นพื้นที่เก็บสายมันอยู่ด้านหลังตรงนี้ฮะ นี่ แต่มันก็ไม่ได้เยอะมากหรอก แต่สังเกตว่าเขาจะตีโป่ง เขาจะตีโป่งออกมา ตรงนี้แหละ เราสามารถยัดสายลงไปได้นะครับ นี่ ส่วนไซส์แน่นอนว่าใส่บอร์ดขนาดมาตรฐานได้ก็คือ เอ ที เอ็กซ์ นะครับ นี่วันนี้เรามีตัวนี้ครับ ASUS เหมือนเดิมนะฮะ จะสังเกตว่าพื้นที่ก็ไม่ได้เยอะมากนะฮะ นี่ก็จะมีน็อต มีสาย สายทั้งหมดเนี่ยที่เห็นลุงลังเนี่ยมันคือสายเชื่อมต่อลงกับบอร์ด แล้วก็เป็นตัวชุดพัดลมนั่นเองนะครับ ที่เราเห็นลายเห็นไหม เห็นตรงนี้ไหม ที่เป็นโค้งๆเนี่ย ตรงนี้จะมีไฟ อาร์ จี บี ด้วยนะครับ นี่ มีปุ่ม อ่า มาดูปุ่มด้านบน มี Reset ยู เอส บี สามจุดศูนย์ หนึ่ง ช่อง ไมค์ แล้วก็หูฟัง สองจุดศูนย์ หนึ่ง ช่อง แล้วก็ปุ่ม power นะครับ ไฟแสดงสถานะอยู่ตรงนี้ เคสนี้ อ่า นี่ มาดูพื้นที่นิดนึง ที่เก็บสายได้อีกน่าจะอยู่ช่วงนี้ครับ เขาตีเข้าไปลึกทีเดียว ผมถือว่าโอเคเลยนะ เออ แล้วก็ที่เขาตีโป่งตรงฝาเคสก็น่าจะมีพื้นที่แบบ เก็บเรียบๆตรงนี้ได้อีกนะฮะ มัดสายดีๆก็น่าจะช่วยได้เยอะ นะครับ นี่ แล้วก็ช่วงนี้ช่องตรงนี้ถือว่าใหญ่พอสมควร ในส่วนของด้านหน้าตรงนี้สามารถแกะได้ นะครับ นี่ แต่ว่ามันก็จะมีสายไฟล้างอยู่ แต่ว่ามันสามารถเปิดเพื่อเปลี่ยนพัดลมตรงนี้ได้นะครับ เอาง่ายๆ แค่ตอนนี้เรายังไม่ได้ลองติดตั้งนะ เรายังไม่ได้พูดถึงการติดตั้งว่าพื้นที่เก็บตรงเก็บสายเป็นยังไง มีพัดลมแถมให้แล้ว สาม ตัวนะครับ คือด้านหน้าเนี่ยสองตัว แล้วก็ด้านหลังตรงนี้อีกหนึ่งตัว มีไฟ อาร์ จี บี นะครับ เห็นไหม จะสังเกตว่ามีแผงไฟ อาร์ จี บี อยู่ อีกหนึ่งชุด เอาจริงๆ แค่นี้ก็คุ้มแล้ว พอเราเห็นแบบนี้แล้วเนี่ย จริงๆ ผมไม่แน่ใจว่าพอพวกสีไฟอะไรมันออกมาแล้วจะเป็นยังไงนะ เดี๋ยวเราได้ชุดลมติดตั้งลงไปเนี่ย ก็น่าจะช่วยยกระดับเคสราคา เจ็ดแปดร้อย ให้ดูสวยงามขึ้นได้ มาดูพื้นที่การติดตั้งฮาร์ดดิสก์กับ เอส เอส ดี บอกได้เลยว่ามีไม่เยอะนะครับ เอส เอส ดี ได้หนึ่งลูก แล้วก็ฮาร์ดดิสก์ สามจุดห้า ได้หนึ่งลูก ตัวเดี๋ยวนี้เขาไม่ใช้กันแล้วนะ ผมไม่เคยเห็นเคสใหม่ๆที่ทำออกมาก็คือ เมื่อก่อนมันจะมีตรงเขาเรียกว่าตรงเนี้ย มันเรียกว่าอะไรเดี๋ยว drive bay เออ ไม่ได้เรียกนาน drive bay ตรงเนี้ยมันจะมีขนาด ห้าจุดสองห้า ถูกไหม ที่เป็นใส่ ดี วี ดี น้องๆรุ่นใหม่อาจจะไม่เคยเห็นด้วย เดี๋ยวนี้ผมไม่เคยเห็นเคสรุ่นใหม่ๆทำมาเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าคงไม่มีใครใช้ ดี วี ดี กันแล้วเนาะ มาดูพื้นที่ติดตั้งฮาร์ดดิสก์ที่เราบอกไปนะครับ ในการติดตั้ง สามจุดห้า เนี่ย สามารถติดตั้งได้ข้างในตรงนี้ จะสังเกตว่าเห็นช่วงเป็นเหมือนเป็น เป็น plate ตรงนี้นะครับ สามารถขันน็อตเข้าด้านข้างตรงนี้ได้ มันจะมีรูน็อตให้ติด ถ้าสมมุติว่าตัวฮาร์ดดิสก์เนี่ย มันจะมีรูน็อตด้านข้างเห็นไหมเนี่ย มันจะมีรูน็อตด้านข้าง แต่ตรงเนี้ย มันจะมีรูสำหรับติดตั้งเนี่ยให้สามรู จริงๆสามรูก็จะยึดได้แล้วนะครับ จะสังเกตตรงนี้มีสองฝั่งนะครับ เวลาติดตั้งก็ลองดูสาย ซาต้า นะว่าเราจะยึดยังไง นี่ มันก็จะอยู่ประมาณอย่างเงี้ย นะฮะ ก็ขันน็อต แล้วฝั่งนี้ถามว่าจะขันน็อตยังไงติดหลังเคส เขา ละเอียดมากเลยนะ เขาเตรียมรูเอาไว้ เห็นช่องตรงนี้ไหม เห็นรูตรงนี้ไหม มันเป็นรูที่ตรงกับ รูน็อตที่จะติดตั้งกับฮาร์ดดิสก์นะครับ อันนี้คือรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะครับ เพราะไม่งั้นนะ ฝั่งนี้จะขันน็อตไม่ได้ เอาละ ทีนี้ เอส เอส ดี ติดตรงไหนล่ะนะครับ เอส เอส ดี ฝั่งนี้เลยด้านหลังเคสนี่แหละ เอส เอส ดี เขาก็จะให้ติดอย่างนี้ ตอนแรกผมก็งงใส่ยังไง มันต้องหงายท้องแบบนี้นะครับ แล้วก็ขันน็อตลงไปนี่ฮะ มันจะมีสองรูแค่นี้ เอส เอส ดี มันไม่ได้หนักมากนะครับ มันก็อาจจะห้อยๆหน่อยนะครับ แต่ขันน็อตให้แน่นละกัน ทุกอย่างมันถูกจัดสรรมาเป็นอย่างดี ก็น่าจะหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวผมมาลองติดตั้งดูดีกว่าว่าจริงๆแล้วพอเราติดตั้งลงไปเนี่ย มันจะ มีพื้นที่พอดีมากน้อยแค่ไหนนะครับ เออ แต่ก่อนอื่นเราต้องเตรียมชุด cooling นะครับ เพราะว่าเราจะต้องติดลงบนบอร์ดก่อนเลย ตัวนี้คือ WINDPOWER Pro นะฮะ ตัวนี้ราคา หนึ่งพัน ต้นๆเท่านั้น ถ้าเป็นชุดลมเนี่ยก็ไม่ถูกไม่แพงนะครับ แต่หลังจากที่เราดูรายละเอียดฟีเจอร์เนี่ยเป็นไฟ เอ อาร์ จี บี พัดลมมีมาให้ สอง ตัว แล้วก็มี cover ด้านบนที่เป็น เอ อาร์ จี บี อีก ผมมองว่า แหมหากใครชื่นชอบสีสันไฟเนี่ยคุ้มค่าครับ นี่อ่ะเราให้ดูคร่าวๆก่อนเลย ประมาณ หนึ่งพัน ต้นๆเท่านั้นนะฮะ นี่ เขาก็แพ็คแล้วก็ขันน็อตมาให้เรียบร้อยแล้ว เราไม่ต้องมาติดตั้งพัดลมใหม่นะครับ สามารถยึดขาซ็อกเก็ตเข้ากับตัวบอร์ด แล้วก็ทำการยึดตัว cooling ได้เลยนะครับ นี่ cover นี้น่าจะถอดได้นะ มีรูน็อตอยู่สามารถถอดได้ แต่แนะนำว่าใส่ดีกว่าครับ เพราะว่ามันจะมีโลโก้อยู่ตรงนี้ด้วย ส่วนพัดลมเนี่ยเป็นรุ่น เอ ที หนึ่งสองศูนย์ นะครับ ทั้งสองตัวเลย เป็นรุ่นเดียวกับ Galaxy ทู นะครับ รุ่นเดียวกัน หากใครอยากได้ไฟที่มันไปรูปแบบไฟเหมือนกันเนี่ย ก็ใช้ชุดนี้ไปเลย น้ำหนักนี่ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ ชุดลมข้อดีของมันคือมันติดตั้งง่ายนะ ไม่ต้องดูแลรักษาอะไรมาก ถอดพัดลมแล้วก็มาเป่าๆ อ่า มีฮับให้ด้วย ถ้าใครติดตามเราเนี่ย เรานำเสนอ XIGMATEK ไปหลายรุ่นนะครับ ก็ส่วนมากเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นเคส หรือว่าเป็นชุดน้ำชุดลมเนี่ย เขาก็จะมีฮับแบบนี้มาให้ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลว่าซื้อพัดลมมาเพิ่มแล้วมันจะติดตั้งไม่ได้นะครับ เขามีให้เรียบร้อยแล้ว สามารถปรับ control ได้ทั้งหมดอยู่ตรงนี้นะครับ อันนี้ไม่น่ามีรีโมทมั้ง มีด้วย มีรีโมทด้วยฮะ มันก็สามารถ control ได้ทุกอย่างครับ เรื่องของไฟรูปแบบไฟแล้วก็จะให้ sync กับเมนบอร์ดหรือว่าปรับเองนะครับ ได้ทั้งหมดผ่านรีโมท แล้วก็มีซิลิโคน น่าจะมีที่ปาดซิลิโคนด้วยนะฮะ นี่ นี่คือชุดซิลิโคนพร้อมที่ปาด เราทำการติดตั้งตัวซ็อกเก็ตนะครับ เข้ากับบอร์ด แล้วก็ติดตั้งตัว ซี พี ยู Cooler ลงไป แล้วก็มาประกอบดูว่ามันเป็นยังไง ตอนนี้เราเตรียมตัวเรื่องขาซ็อกเก็ตติดลงบนบอร์ดอะไรรอไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ เหลือตัว ซี พี ยู Cooler นะครับ วิธีการเนี่ยมันไม่สามารถกดลงไปได้เลยหากติดตั้งพัดลมอยู่ เพราะฉะนั้นเราต้องงัดพัดลมออกมา ผมใช้คำว่างัดนะครับ เพราะว่ามันไม่ได้ขันน็อตใดๆเลย ปกติมันจะประกบอยู่อย่างนี้ แล้วมันจะมีเงี้ยงอยู่ เราแค่งัดออกข้างหนึ่ง มันก็ออกง่ายๆนะครับ ก็ไม่ต้องไปล้างอะไร ไม่ได้ยุ่งยาก แล้วก็จะมีสายไฟตรงนี้นะครับ เชื่อมต่อไฟเข้ากับชุดพัดลมอยู่ ก็ถอดออกจากกันเพื่อจะให้ติดตั้งได้ง่ายขึ้น ตัว cover ก็ไม่ต้องถอดนะครับ มันก็ไม่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องเกี่ยวกับการติดน็อตลงไปนะครับ ซึ่งเนี่ยเราตัวขาซ็อกเก็ตตรงนี้เห็นไหมครับ มันจะมีมาให้ชุด Intel หรือ เอ เอ็ม ดี นะครับ อันนี้เป็นชุด Intel เราก็ยึดขาซ็อกเก็ตลงไปเรียบร้อยนะครับ ตรงนี้แหละครับ จะทำให้เรากดตัวขาซ็อกเก็ตลงบนบอร์ดง่ายขึ้นนะครับ เรามาดูเห็นไหม เราติดตั้งขาซ็อกเก็ตเรียบร้อยนะ ส่วนขาซ็อกเก็ตรูไหนอะไรยังไงเพื่อนๆดูคู่มือได้นะครับ เขาบอกไว้หมดเลยนะฮะ นี่เราจะกดลงไปตรงๆ อันนี้ผมหยอดซิลิโคนแล้วนะ ผมไม่ปาดนะครับ เรากดลงไปตรงๆนะฮะปึ๊บนี่มันจะมีน็อตแบบนี้สี่ตัวนะครับเราก็มันเป็นตัวเมียขันยึดเข้ากับขาที่อยู่บนเมนบอร์ดได้เลยเวลาเราขันเราก็อย่าขันให้มันสุดจนข้างเดียวนะครับเราจะต้องขันให้มันกระจายไปทุกจุดก่อนไม่งั้นเดี๋ยวมันจะแบบเพเยอะอะเราแค่ยึดให้มันแน่นแล้วค่อยทยอยขันเป็นแบบตัวรูปกากบาทนะฮะอันนี้เป็นเทคนิคของผมเองนะฮะมันก็จะง่ายขึ้นแล้วก็น่าจะแนบสนิทติดกับตัว ซี พี ยู นะครับตึงมือแล้วนะจริงๆเพื่อนๆอย่าเพิ่งใส่แรมก่อนนะพอดีผมใส่แรมลงไปแล้วแล้วก็เอาไขควงย้ำเบาๆนะครับอย่าแน่นมากขออนุญาตใช้ไขควงยาวครับเอาแค่พอให้มันรู้สึกว่าเออแน่นแล้วก็ไม่มีการเคลื่อนของตัว heat sink นะครับผมเอาไขควงลงไปเนี่ยมันสามารถหมุนได้อีกนะแต่ผมไม่ฝืนมันไงนะครับเพราะว่ามันอาจจะเกิดความเสียหายได้เอาละเรียบร้อยเห็นไหมมันแค่นี้ก็แน่นแล้วผมยกอย่างเงี้ยอืมเราก็ประกบพัดลมเข้าไปเชื่อมต่อสายให้เรียบร้อยเพียงแค่นี้ก็น่าใช้ได้ในส่วนนี้นะครับก็ต้องดูด้านของพัดลมด้วยนะอันนี้ผมให้เป่าออกหลังเคสเห็นไหมมันก็จะอยู่ด้านอย่างนี้นี่คือดูดออกหลังเคสสายมันเยอะหน่อยนะเพราะว่ามันมีทั้งสาย power สายเชื่อมต่อแล้วก็สายไฟ เอ อาร์ จี บี นี่คือเราติดตั้งพัดลมฝั่งนี้ดูดเข้าแล้วก็เป่าออกหลังเคสนะครับสังเกตครับที่ผมบอกพอดีเป๊ะเนี่ยนี่เราถอดแรมออกมานะสล็อตแรมใส่ได้พอดีเลยครับอ่ะเราลองใส่สล็อตแรกนะนี่ลองใส่ให้ดูแล้วกัน <laughs> มันจะพอดีอะไรขนาดนั้นนะครับโอเคครับเราใส่กลับให้มันเรียบร้อยถูกต้องนี่ก็ประมาณนี้นี่ครับก็จะเป็นลักษณะแบบนี้แล้วก็เราก็เชื่อมต่อสายอะไรให้เรียบร้อยเอาละครับก็อันนี้เราเชื่อมต่อสายไปเบื้องต้นเรียบร้อยแล้วนะครับจะเห็นว่าด้านหลังนี้คือพื้นที่เก็บสายนะครับก็ยังพอได้อยู่นะฮะเนี่ยพื้นที่จะอยู่ตรงนี้ช่วงที่เก็บได้นะแล้วก็ร่องด้านล่างตรงนี้นิดนึงและถ้าเกิดมันไม่ไหวจริงๆมีช่วงตรงนี้มันก็ยังได้เพราะว่าฝามันเป็นลักษณะตีโป่งเนาะเดี๋ยวเราลองปิดฝาดีกว่านะครับน่าจะได้อยู่เนาะเราลองปิดไปเลยดีกว่าเฮ้ยโอเคนะเนี่ยอ่านี่เฮ้ยได้อยู่ไม่ต้องใช้เท้ายันนะครับดูก็ถือว่าโอเคครับใครที่แบบว่าเก็บรายละเอียดอีกนิดหน่อยผมว่าก็น่าจะดีขึ้นครับทีนี้มาดูด้านหน้ามันอาจจะดูรกๆนิดนึงนะครับช่วงตรงส่วนนี้นะครับคือถ้าเกิดมันมี cover ตรงนี้ปิดก็น่าจะสวยดีนะแต่ว่าอันนี้คือเขาเพียวๆนะเฮ้ยถือว่าโอเคเลยนะทีนี้เราลองมาเปิดเครื่องดูไหมนะครับซึ่งดูจากตัวพัดลมเนี่ยมันเป็นพัดลมใบใสสีแดงนะครับผมคาดว่าไฟมันน่าจะเป็นสีแดงซึ่งถ้าเกิดเพื่อนๆที่อยากให้มันอยู่ในโทนเดียวกันเนี่ยก็สามารถเปลี่ยนพัดลมได้เป็นตัวแพ็คของ XIGMATEK Galaxy ทู ที่เราให้ดูเมื่อช่วงต้นคลิปเดี๋ยวเราลองมาเปิดก่อนดีกว่าว่ามันเป็นยังไงบ้างนี่ โอ้โห ดูแล้วสีสันจัดจ้านทีเดียวครับ ไฟตรงนี้ผมว่ามันเท่ดีนะครับ แล้วก็มาดูด้านหน้าดีกว่า นี่ครับเป็น อาร์ จี บี จริงๆเพื่อนๆที่แบบว่า เอ้า ก็ไม่ได้ติดฮาร์ดดิสก์นะครับ จริงๆแล้วผมว่าหากเพื่อนๆไม่ได้ใช้อะไรเยอะเนี่ย ก็ใส่เป็น เอ็ม ทู ได้นะครับ แล้วก็ฮาร์ดดิสก์ก็ใช้ สามจุดห้า ติดตั้งตรงนี้ด้านในนะครับ นี่ ตรงนี้ได้นะ แต่นี้เรายังไม่ได้ติดตั้ง storage ใดๆลงไป สรุปเลยแบบสั้นๆนะครับ เอาตัวชุดลมก่อนแล้วกัน WINDPOWER PRO ผมบอกได้เลยว่าสวยและคุ้มค่ามากๆ มีพัดลม เอ อาร์ จี บี ให้ สอง ตัวพร้อมกับตัว cover นะครับ ที่เป็นแบบไฟ อาร์ จี บี ด้วย ถือว่าสวยงามทีเดียวแล้วก็รองรับ Mainboard Sync ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ ASUS ASRock Gigabyte Aorus นะครับ หรือว่า เอ็ม เอส ไอ รองรับเชื่อมต่อได้ทั้งหมดนั่นเอง มาถึงที่ตัวเคสกับ XIGMATEK EROS บอกได้เลยคุ้มมากๆนะครับ เพราะว่าคุณจะได้ Temper Glass นะครับ ตรงนี้เรายังไม่ได้ติดตั้งลงไป คุณจะได้เคสไซส์ขนาด เอ ที เอ็กซ์ นะครับ ติดตั้งบอร์ด เอ ที เอ็กซ์ ได้ รวมถึงด้านหน้าเป็นไฟ อาร์ จี บี พร้อมกับพัดลมไฟสีแดงนะครับจำนวน สาม ตัวด้วยกันนะครับ แถมมาให้เลย แต่ถ้าเกิดใครไม่ได้ชื่นชอบไฟสีแดงนะครับ ก็สามารถซื้อพัดลมมาปรับเปลี่ยนเอาได้นะครับ ส่วนของพื้นที่การใช้งานเนี่ยก็รองรับแบบระดับหนึ่งแล้วกันนะครับ กราฟิกการ์ดไซส์ใหญ่สุดคือ สองร้อยเก้าสิบมิลลิเมตรนะครับ ที่สามารถติดตั้งได้นะครับ หรือว่า ยี่สิบเก้า เซนนั่นเอง รวมไปถึง ซี พี ยู Cooler นะครับ ที่สามารถติดตั้งได้สูงสุดนะครับ ความสูงของ Cooler ได้สูงสุดก็คือ หนึ่งร้อยห้าสิบแปดมิลลิเมตรนะครับ ก็ถือว่าน่าจะเพียงพอนะครับ ใครที่จะซื้อ ซี พี ยู Cooler มาติดตั้งก็ดูไซส์ด้วยนะครับ อย่างตัวนี้ความสูงมันอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบสองมิลลิเมตรนะครับ โดยรวมนะครับ ถือว่าเป็นเคสอีกหนึ่งตัวที่คุ้มค่าคุ้มราคามากๆนะครับ หลายๆคนเนี่ยเซ็ตอุปกรณ์มาเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าเอ้ย งบในการซื้อเคสเนี่ยมันเหลือประมาณ หนึ่งพัน ซื้อตัวไหนดี ผมมองว่าตัวเนี้ยก็เพียงพอนะครับ ตอบโจทย์ต่อการใช้งานทั่วๆไปนะครับ ที่ไม่ได้มีอุปกรณ์ฮาร์ดแวร์ที่มันเยอะมากมายนะครับ แล้วก็สามารถตกแต่งให้สวยงามด้วยการเปลี่ยน ซี พี ยู Cooler หรือว่าเปลี่ยนในส่วนของพัดลมได้นะครับ เอาละครับ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ Bigger Box ผู้นำเข้าและจัดจำหน่ายอุปกรณ์ Computer นะครับ ในส่วนของแบรนด์ XIGMATEK รวมไปถึงยังมีในส่วนของ InWin แล้วก็ตัว Vortex Gear นะครับ ที่เป็นอุปกรณ์สำหรับ e-sport หรือว่า Gaming Gear นั่นเองนะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับที่สนใจเกี่ยวกับอุปกรณ์การตกแต่งหรือว่าเคส mod ต่างๆนะครับ สามารถติดตามชม Channel เราได้นะครับ กับ Complete ที วี นะครับ อย่าลืมครับไปกด Subscribe หรือว่ากดติดตามกันด้วยครับ